สวัสดีครับ สวัสดีหลังวันสงกรานต์ครับผมครับ หลังจากเที่ยวสงกรานต์กันอย่างอิ่มหนำแล้วก็ได้เวลาออกหาผึ้งครับพี่น้อง ได้ข่าวว่ามันมีน้ำหวานแล้วครับนะครับพรานไก่ก็ออกคือกันวันนี้จากไก่คนหากินนะนะส่งข่าวมากริ้งกลางมาบอกว่าพี่น้ำหวานปิดตามา ผมก็เลยคว้าตะกร้าแล้วก็ออกมาเลยครับผมมาดูรังที่เคยเห็นไว้ครับ บนกอมะขามนี่ยังอยู่ครับผมไปปีนต้นมะขามกันรังแรกครับ เอาละก็ธูปหนึ่งดอกเหมือนเดิมครับสไตล์พรานผลนะครับผึ้งมิ้มแถวบ้านผมมันไม่ดุครับ ธูปดอกหนึ่งนี่ก็เอาอยู่ครับธูปธรรมดาเลยครับ ธูปธรรมดาเลยครับผมไม่ได้ธูปกันยุงไม่ได้ธูปไล่ยุงอะไรเลยนะครับผม เพราะว่าผึ้งมิ้มนี่มันแค่กลัวควันครับควันจากอะไรก็ได้เนาะเศษไม้ใบยานี่ก็ได้แต่ธูปมันถนัดมันสะดวกครับผมเนาะก็เลยใช้ควันจากธูปนะครับไปลุยกันผึ้งอยู่เหนือหัวแล้วครับ มาลุ้นรังลุ้นน้ำกันครับ รังงามคันอยู่ เอาละโดนควันละ เอาละเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันโอ้รัง รังไม่มีตัวอ่อนเลยมั้งเนี่ย กรรไกรก็ซื้อมาใหม่แล้วครับผม เห็น เอฟ ซี บางท่านก็สอบถามว่ากรรไกรยี่ห้ออะไรยี่ห้อโซโลนะครับที่ผมเลือกใช้ครับ รูปลักษณ์ก็แบบนี้ครับผม นี่รีวิวกรรไกรดูได้ครับเพราะว่าเห็นคอมเมนต์ เอฟ ซี คอมเมนต์ถามมาเรื่อยๆเนาะ กรรไกรก็คมดีอยู่ครับทนทานนะครับ โอเค อันหนึ่งบางทีผมใช้ได้เป็นปีสองปีนู่นละ คมดี นี่ครับผม อู้น้ำหวานน้ำหวานมีอยู่ครับผมปิดตาจริงๆด้วย อู้ เอาละน้ำผึ้ง หลังจากฝนทิ้งช่วงไปนานพอสมควรครับหลายวันแหละ เป็นสัปดาห์สองสัปดาห์แหละผึ้งก็ใส่น้ำอีกครั้งนึงครับผม แต่นี่เขาบอกว่าพายุจะมาอีกแหละ อู้ฝนมาบ่อยครับ ต้องรีบเอาครับก่อนที่ผึ้งจะไม่มีน้ำอีก เอาในแต่น้ำโอ้แต่รังในกลางก็โอเคอยู่นี่ผมตอนแรกผมมองเห็นตรงนี้คิดว่าไม่มี คิดว่าไม่มีหนอน ไม่มีตัวอ่อน ที่ไหนได้งามอยู่ครับรังนี่งามเลยแหละ เข้าค่อนงาม โอเคนะผมเดี๋ยวผมจะตัดคอนละ ตัดคอน ปั๊บ ผมดีกันไกลไหมครับ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยตอดตอดตอด อุ้ยอุ้ยตอดตอดตอด แฮะ เชิงตอดแฮะ หลังแรกก็โดนเลยวันนี้อุ้ยโดนมือเลยนี่ เชิงดุแฮะเอาเพิ่งมีน้ำหวานมันหวงน้ำหวานมันครับ สงสัยจะโดนอีก โดนก็โดนแล้วครับก็จักจะทำยังไง ยังบินบินวนๆอยู่เลย โดนอีกแล้วมั้งนี่ เอาขออนุญาตเด้อ โอเค อนุญาตบังนิดนึงเมื่อกี้นี้ โอ้ ลมควันอีกสักหน่อยครับ เชิงเอาเรื่องครับ รังงามดูดิครับเนาะหวานโอเคเลย นี่ขอบคุณพรานไก่จากไก่คนหากินครับส่งข่าวมาบอก อู้อย่างงามครับ อย่างงามเลยครับอย่างงามเลย ย้อนแสงหรือเปล่าทางนี้เอา นี่พี่น้อง รังแรกสวย ไปลงกันครับ มาแล้วครับน้ำผึ้งเดือนห้ารังแรกของพรานผลครับ เขาว่ามีสรรพคุณเป็นยานะครับน้ำผึ้งเดือนห้าเนี่ยเดือนห้าทางจันทรคติทรคตินะ ของปีหกห้าก็เริ่มวันที่สองเมษาไปจนถึงสามสิบเมษาครับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในเดือนห้าอยู่ครับผม <laughs> ผึ้งจะได้ครับปีนี้ได้หาผึ้งช้าครับเพราะว่าแถวบ้านผมอำเภอหนองบุญมากโคราชเนี่ย ฝนมันลงบ่อยครับเนาะจนได้จับกบจับอึ่งกันนั่นละทีนี้พอธรรมชาติของผึ้งเนาะพอฝนมันลงมันก็ไม่ใส่น้ำครับก็เลยไม่ได้ออกหากัน หลังนี้ก็มาดักรอบครับเห็นเอาไว้แต่ก็ดูแล้วมันไม่มีน้ำผมก็ยังไม่เอาผมก็ปล่อยทิ้งไว้จนได้ข่าวว่ามีน้ำหวานผมก็เลยมาเอาครับเนี่ย แล้วก็เห็นว่าอีกหลายรังเดี๋ยวทางนั้นเดี๋ยวจะเวียนดูจุดที่เห็นไว้ครับผมครับ ถ้าใส่น้ำก็เอาเลยเนาะเอาละรังแรกมันๆครับน้ำผึ้งเดือนห้าครับสวยๆนะครับ ใส่ตะกร้าครับ เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับผม ครั้งที่สองกับผมยังอยู่ครับ มาดูกันว่ามีน้ำไหมนะครับแต่เป็นคนละพื้นที่ครับผมห่างไกลกันอยู่ เนาะ ลุ้นกันอยู่ในกอไผ่น้อยๆนี่ครับ เดี๋ยวลมควันดูรังไม่ใหญ่แล้วครับขนาดนี้แหละ ไหนล่ะมองทางด้านนี่มองไม่เห็นเลย อ๋อนี่ อ่า นี่รังที่สองของเรา มีน้ำบ่โอ้มีมีมีแต่บ่ปิดตา ได้อยู่ครับผมปล่อยไว้นั่นทางบนเชิงปิดตานิดนึงครับอ่ะเดี๋ยวถางทางครับทางนั้น เอาละเดี๋ยวจะตัดคอแล้วนะครับ ทำเวลาครับเดี๋ยวไปดูรังอื่นต่อเนาะ ควันก็ไม่มีหรอ ไม่มีก็ไม่ไม่เป็นไรครับ ตัดคอนแล้วครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นชัดนะครับเห็นไม่ค่อยชัดขออภัยครับ อยู่ลึกเลย อื้อหือเอาออกได้ไหมเนี่ย โอ้โห โอเค รังก็ เป็นการใส่ตัวอ่อนใหม่ครับพอมีอาหารผึ้งก็ใส่ตัวอ่อนใหม่ จากที่เคยเกือบล่างเลยเนี่ย อาการแบบนี้ ถือว่าเป็นรังเก่าใส่ตัวอ่อนใหม่เออตัวตัวนอนใหม่ครับผม อ่ะพอได้พอได้ พอฝนลงน่ะผึ้งมันก็อดอาหารครับมันก็เลย ไม่มีน้ำแล้วก็ไม่ค่อยใส่ตัวอ่อนแต่พอเนี่ยพอไม่มีฝนปุ๊บ ดอกไม้ก็บานแล้วก็ออกหากินได้ มันก็มีอาหารมันก็ใส่น้ำใหม่นี่ก็พอได้อยู่เด้ น้ำผึ้งเดือนห้ารังที่สองครับผม สองรังแล้ว ใบไม้ปกไว้ครับผมกันความร้อน นะครับอากาศร้อนมากเลยช่วงนี้ เดี๋ยวผึ้งละลายครับ โอเคเดินทางกันต่อเนาะ รังที่สามครับผมเห็นไว้คือกันครับ ได้เลื่อยเอาครับต้นกระถินต้นเกษตรครับผม เลื่อยเกือบขาดแล้วครับ รังอยู่นู่นครับจะเท่าฝ่ามือนี่แหละ เครือกับลายจะดึงลงมาได้ไม่รู้ครับผมลองดูเนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามีน้ำหรือเปล่าแต่เดาว่ามีครับ น่าจะมีพร้อมกันเอาละครับเลื่อยเรียบร้อยเดี๋ยว ดึงลงมาสักหน่อยครับ พอเอาถึง ทางแตกไหมไม่รู้ละ เอาเท่าเทียวได้ครับ ถึงไหมเนาะ โอ้ น่าจะพอถึงครับ ผมก็ลมควันไว้สักหน่อยแล้วละ โอ้หลังอ่อนเขาสวยเลย น้ำมีไหมไม่รู้ครับ แต่รังใช้ได้เลยครับ อยู่กับเครือครับผม ตัดทางไหนดีก่อนเนาะก่อนดีเนาะ โอเค โอ้ยหลังเสียหาย เอาจนได้ครับ เอาละ น้ำมีไหมมาลุ้นกัน อุ้ยมีครับผม โอ้คุ้มค่าคุ้มค่า นี่ ลมฝนเริ่มมาแล้วครับ ตามพยากรณ์อากาศก็ว่าจะมีพายุเข้าวันนี้ พอได้ครับหลังที่สาม โอเคเนาะ รังก็โอเคครับตัวอ่อน ได้กินเลยครับผม ไปเดินทางต่อครับเดี๋ยวฝนจะตกซะก่อนเนาะ ทำเวลาครับ สวยๆ รังที่สาม เดินทางกันต่อครับ ฝนก็เริ่มครึมๆมาครับ ตอนผมออกมาฟ้ากระจางเลยนะแต่ตอนนี้ แงนขึ้นไปอีกทีเริ่มมีเมฆแล้วครับ เขาว่าพายุจะเข้าภาคอีสานบ้านโคราชบ้านผมนี่ วันที่สิบเจ็ด สิบแปดครับผม เริ่มก่อตัวละ ถ้างั้นต้องรีบเดินทางสักหน่อยแล้วครับ ที่เห็นไว้ก็หมดแล้วครับที่นี่จะเลาะหาละนะครับ มาเจออีกรังนึงกับผมในกอไผ่บ้านครับ แต่รังไม่ใหญ่ ตรงนี้เด้อผึ้งหอยโขงครับ หัวน้ำออปเปาะดีเดี๋ยวลุยเลยครับเอาไม่ยากครับ ตัดเจาะเข้าไปนิดหน่อย เจาะทางเรียบร้อยครับผม นี่ครับรังผึ้งใกล้ๆเนาะชัดๆ กันไกลใหม่ครับนี่เพลินเลยเก็บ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  <laughs> ชุดควันก่อนครับเมื่อกี้มันบินใส่ตัวหนึ่งแล้ว ถูกเหมือนเดิมครับดอกเดียวพอนะครับ ดูซิมีน้ำไหมพื้นที่นี้ ให้พื้นที่หนึ่งครับริมห้วยครับที่นี่ โอ้มีเหมือนกันครับ เวลามีก็มีพร้อมกันเลย หอยโคงครับลังนี่ หอยโคงก็เอาครับถ้ามีน้ำเนาะ นั่นหัวน้ำออปเปาะดีเลย ที่ผึ้งในกอไผ่ต้องระวังนะครับสำหรับน้องๆหนูๆเดี๋ยวไฟไหม้กอไผ่ครับ นี่น่าไม่ใช่ทูบนะครับถ้าในกอไผ่นี่ หลายๆดอกก็ได้ แต่ผม บ้านผมมันไม่ดุก็ใช้ดอกเดียวได้เนาะแต่ถ้ามันดุก็ใช้หลายๆดอกให้มีควันหลายๆครับ แต่อย่างน้อยเราก็ปลอดภัยจากเพลิงไหม้นะครับ ถ้าไปใช้บวบใช้อะไรนี่บางทีมันตกลงไปนี่ตกลงไปในซอกไม้ไผ่นี่ เราเอาออกไม่ทันนี่ไหม้ครับ ไหม้แล้วดับไม่ทัน เอาละตัดโคนแล้วครับไม่ลีลา ตัดสายโคนก่อน อืม เชิงบินใส่มือ โอเคได้มาแล้วครับ ถูบผมตกลงไปนู่นแล้ว แต่มันถึงมันตกได้มันก็ไม่ก่อประกายไฟครับถูบนี่ แต่ก็ต้องเอาออกนะครับ แต่อย่างน้อยพอตกลงไปมันก็ไม่ใช่ว่าจะไหม้พลึบเลย มันก็ไปควนอุ้ยอุ้ยอยู่นั่นแหละเห็นไหม เนี่ยมันก็ไม่เกิด เปลวไฟไม่เกิดอะไร พอให้เรามีเวลาได้จัดการครับ เนาะถูกตีสุดครับในกอไผ่นี่ไปออกกันครับ รังที่สี่ก็ยังรังเล็กๆ ผึ้งรังใหญ่หายากแล้วครับ มันเป็นช่วงปลายฤดูนะครับ ปลายฤดูผึ้งจะรังไม่ค่อยใหญ่แล้วครับ แต่ก็พอได้ขนาดนี้ก็กำลังน่ากินครับ เดินทางต่อ <laughs> มาดูอีกรังหนึ่งที่เห็นไว้กลางทุ่งนะครับผมครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ อุ้ยขอให้มีน้ำเด้อขอน้ำตรงๆนี่ครับ รังนี้เห็นไว้เมื่อวางอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งนะครับ ตอนนั้นลมควันดูแล้วมันยังไม่เป็นเออยังไม่ยังไม่มีน้ำครับมารอบนี้หวังว่าจะมีนะ ก็มาคำเทศครับเอายากจังหน่อย เนี่ยทุ่งนานี่ผมได้ทุกปีครับเมื่อก่อนได้ปัวกันแหละประจำแต่ปีนี้ไม่อยู่ครับย้ายมาอยู่ต้นนี้ อาจจะปีนไปดูครับ ได้น้ำสักนิดไหมเนาะลมควันมาแต่ข้างล่างแล้วครับ ยังเห็นไม่ชัดครับ โอ้พอได้อยู่ครับผม โอเคอยู่ พอได้อยู่ แต่ไม่เต็มรอยเปี้ยครับ แค่พอมีนะครับ ในควันผมมันยังทำงานอยู่ไหมเนี่ย เสียวโดนต่อยครับ เอายากเหมือนกันเนี่ย โอเคควันยังทำงานอยู่นู่นถูก ผมค้างไว้นู่น อู้ได้น้ำอยู่ครับผมก่อนหัวน้ำใหญ่ดีครับ รังน่าจะพอมีตัวอ่อนด้วย ตัดคอนแล้วดึงมาครับ กิ่งกระทกลก ตาย อืมโอเค ดึงมาดึงมาดึงมา ดึงมา โอเคได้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  เบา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  นุ่มนวลไว้นุ่มนวลไว้ แต่ผึ้งบางรังมันก็ไม่ดุครับบางรังมันก็ดุเอาแน่นอนไม่ได้ ทางนี้น่าจะโอเคไม่ดุครับ เคลียร์เมียเลย โอเค น่าจะไม่ดุ นั่นตัวอ่อนก็ได้ครับ ผึ้งผึ้งใส่ตัวอ่อนรอบ รอบไม้ครับตอนที่มีอาหาร แล้วก็ใส่น้ำใหม่ ถ้าไม่มีฝนผึ้งมันก็จะยิ่งนี่แหละครับมันก็เต็ม แต่ถ้ามีฝนก็ ต้องพักหาการหาไว้นะครับ นี่พอได้พอได้อยู่น้ำ รังก็งามอยู่ครับ ใส่ตัวอ่อนเต็มดีอยู่ สำหรับคุณชอบกินรังก็ได้กินครับอ่ามาอีกรังหนึ่ง โอเคลงต้นกัน ถือว่าสวยกว่าที่คิดครับ ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีน้ำแล้วเนี่ยผึ้งมันใส่น้ำทั้งบนครับ งามอยู่งามอยู่ โอเคเดี๋ยวหาใบไม้มาปกเพิ่มครับ ได้ขึ้นชั้นสองละชั้นล่างเต็มละ เดินทางกันต่อครับผม มาเจออีกรังนึงครับผมอยู่จุดเก่าเมื่อปีกายก็อยู่ครับภูมินี่ นี่ครับ อยู่ริมห้วยนี่รังมันอยู่ตรงนี้แหละ ผมน่ะเจอเบาะแสมันกินดอกยูคาอยู่ตรงตรงนั้นครับผมครับก็เลยจอดรถนู่นใช่ไหมฮะ แล้วก็เดินข้ามมามาดูพุ่มเก่าที่เคยได้ครับ อยู่จริงๆครับผมอยู่จุดเก่า ตอนแรกว่าจะกลับแล้วครับเห็นมันเหลือบไปเห็นมันกินดอกยูคาครับผม รังคือคันครับ ทำเวลาอย่างนี้ก่อนครับฝนเริ่มมาแล้ว เอาง่ายๆครับอยู่ป่ายา มีน้ำไหมเนาะ โอ้ มีครับปิดตาอย่างดีเลยอ่ะเดี๋ยวเจาะให้ดูเด้อ ดีนะแวะมาดูครับพอดีเห็นมันกินดอกยูคาแหละก็เลยจอด แล้วก็ขามลงทุนขามคลองมาดูเลย อีกอย่างหนึ่งผึ้งมิ้มนี่ถ้ามันเคยอยู่ตรงไหนมันจะอยู่ตรงนั้นแหละครับ ถ้าส่วนใหญ่นะ ผมมันเคยอยู่เห็นตัวกินดอกไม้ก็ ดิ่งมาดูได้เลยแหละครับผม ต้องทำเวลากับพรานไก่ก็มารออยู่บ้านแล้วพรานไก่ก็ได้มาสองลังครับผม ก็ผึ้งโพรงอีก หลายอยู่ หาน้ำผึ้งส่งให้ลูกค้าคือกันครับ ให้พี่น้องเห็นได้เนาะ นี่รังมันอยู่กับกิ่งฝรั่ง รังงามคันครับรังขนาดกลางค่อนไปใหญ่ อุ้ยตัวอ่อนเต็มดีเลย อ้าวกลายเป็นรังสวยเลยครับทุกคนเท่ากับรังเลกอะ สวยสวยสวย รังปิดท้ายสวยเลยครับ ปิดท้ายจริงๆเลยแหละผมก็จะดิ่งกลับบ้านเลยที่นี่ ไม่มองอะไรแล้วโอ้ย โอ้ย ไม่ใช่ผึ้งต่อด้วยครับโดนทูบตัวเอง เสบจวดเลย เอาละเด้อตัดคอนละเด้อ กินฝรั่งตายแข็งโป๊กเลยอ่ะว้าว แข็งโป๊กเลย อืมดีเลยกันไตกันไกลใหม่คือคัน โอ้ย แข็งโป๊ก อืม อู้อย่างงามพี่น้องเอ้ย นี่ งามแหวงไปนิดนึงไม่เป็นไรครับ อู้อย่างงาม ป๊าดอย่างงาม ได้ของงามปิดท้ายแล้วพี่น้อง ป๊าด งามงาม งามเสียดายเลย หลอดหูหลอดตาเขาอยู่ได้ยังไงดูนี่ คนไม่ค่อยขามมาหากับฝั่งนี้ส่วนใหญ่ก็จะขับฝั่งนู้นฝั่งที่เป็นถนนนู่นแหละ แล้วพุ่มมันก็เป็นตาอยู่ด้า อืม <laughs> แหลม ว้าว ไปกลับบ้านกันครับ โอ้ยงามไหมล่ะครับผม ตัวอ่อนเต็มนะครับนี่ ใส่ตัวอ่อนใหม่ครับพอมีอาหารก็ใส่รอบสองรอบสามไปเรื่อยๆครับถ้าไม่มีก็ย้ายหนีนะครับ ฝนมาแล้วพี่น้องดู มืดตึ๊บมาเลยรอบด้านเลยด้วยไม่ใช่แค่ด้านเดียว เมื่อกี้อยู่พุ่มนั้นครับ <laughs> มาเป็นตาอยู่ใช่ไหมเราครับพี่น้อง นี่แหละครับบางทีมันก็อยู่อย่างนั้นแหละครับ ผึ้งมิ้มเนาะ ไม่จำเป็นต้องอยู่พุ่มหนาพุ่มสูงพุ่มหลกอะไรนะครับผมครับ เป็นป่ายาริมน้ำมีกอฝรั่งแทรกอยู่ในกลางครับ เกาะอยู่กอฝรั่งที่มีป่ายาคุม เตี้ยๆนั่นครับ นี่มันหากินนี่ครับผม ดอกยูคาครับ เหลืออยู่สี่ห้าเมตรครับผม เนี่ยก็ยังหากินอยู่เลยนี่ ไม่รู้จะถ่ายเห็นได้ยังไงครับมันย้อนแสงนี่ เห็นตัวไหมครับ นี่เลยครับเบาะแส <laughs> เดี๋ยวผมก็ เดินหาตรงนั้นแหละผมมันเคยได้ได้ก็เลยดิ่งเข้าไปหาเลย เจอจริงๆครับผม ไปครับบ้านครับมุ่งหน้าไปเจอพรานไก่อยู่บ้านครับผม ส่งผึ้งกันพี่น้อง มาถึงบ้านแล้วครับผมมาดูผึ้งพรานไก่ได้ครับ เนี่ยพรานไก่ก็ได้มาทั้งมิ้มและผึ้งโพรงโอ้มิ้มรังใหญ่ นี่ครับไก่จากไก่คนหากินครับ
ครับผม
โอ้ โหโหโห
นี่หัวน้ำเนี่ยหัวน้ำเนี่ย
ธรรมดาเด้อเนาะ ได้มาจากทางไหนเนาะ
โอ้ยแถวดงแถวดง
โอ้พรานไก่ไปทางดงผมไปทางห้วยครับ หากินคนละถิ่น นี่อีกรังหนึ่งของพรานไก่ครับโอ้น่ะอะไรอะ อะไร
หัวน้ำหัวน้ำ
โอ้กี่ขวดเนี่ยเอางี้กี่โลเนี่ย
นี่ก็หัวน้ำ
ป๊อด
พอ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 
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยสิบโลเลย โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้เดี๋ยวไปเอาตาชั่งมาให้ ป๊าดสิบโลมาเหรอ
สิบอัพสิบบวก
ป๊าดผึ้งโพรงครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาตาชั่งมาเปิดเอ็มาชั่งให้ดู โอ้ยมาดูดูพี่น้องกิโลผมว่าสิบอัพนะอันนั่นน่ะ
อันนี้สามลังนี่
อ๋อตีสองลังนี่ผึ้งโพรง
สามลังอันนี้สาม
อ๋อ
นี่แหละสาม
อ๋อสามลังสองโลกว่าก็น้ำขวดเออน้ำผึ้งก็ประมาณสักขวดกว่า
เออ ใช่ก็ทิ้ง
แต่ในนี่เนาะ
นี่ลังเดียว
ลังเดียว แหมไปดูคลิปได้ในไก่คนหากินนะครับ พิลึกครับโอ้มีถึงสิบเกือบแปดโล
เกือบไป
เกือบแปดโลน้ำผึ้งก็เราหก หกหรือห้าขวดนี่แหละเอ้า ผึ้งเดือนห้าครับแต่เป็นผึ้งโพรงนะครับอันนั้น ก็ผึ้งคือกันแล้วครับ
โพงโพง
นะครับน้ำผึ้งดีเหมือนกัน
นี่แหละ ฝนไม่ตกใส่ดิมูนี่
อืมใช่ครับมันอยู่ในโพรงเนาะ
พวกมีแต่น้ำอย่างเดียว
อ๋อ โอ้พันไก่มันครับวันนี้ อืมก็จับผึ้งโพรงอ่ะเดี๋ยวผมเอาของผมออกมากางให้ดูครับนี่ <laughs> เตรียมกระดงไว้แล้วซื้อกระดงมาใหม่ <laughs> นี่ครับผลงานรวมวันนี้อันนี้ของผมครับผม สองสี่หกหกลังครับ น้ำผึ้งพรานไก่ครับรวมกันน้ำผึ้งโพรงสิบโลครับผม
น้ำอย่างเดียวนะครับลังไม่
แล้วก็ผึ้งมิ้มอีกสองลังครับ
ที่เดียวด้วย
สุดยอดครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ออกหาอีกครับถ้าฝนฝ่าเป็นใจเนาะแต่ก็จะกี้ยังไงเนี่ยดูมันมาดูหนู ดูมันมาดูหนูเสียงหึมห้ามหึมห้ามหึมห้ามแล้วหนู
ฝนมันจะตก
ถ้ามันตกก็เอาอีกเอาอีกแหละผึ้งถอดน้ำอีกแหละนะครับ อ่ะก็เราก็ไปช่วยโอกาสเอามาได้ก่อนพายุจะเข้าครับผมก็ถือว่าผลงานสุดยอดอยู่ครับ เอาละก็เจอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามไว้ดาครับผมไก่คนหากินครับผม
ครับ
และชีวิตง่ายๆสายลูกทุ่งเนาะ หาหาอยู่หากินตามจังหวะตามโอกาสตามฤดูกาลครับผมครับช่วงนี้ก็ฤดูผึ้งมิ้มแหละแต่ก็ต้องรอจังหวะนิดนึง นะครับนี่พอเราได้จังหวะก็ไปจัดมาครับผม งามๆอ่ะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ